เริญสุขเจริญพร งานปฏิบัติธรรมสร้างพาแล้วมาก็เลยเดินทางขึ้นมาหนองบัวลำพู บัดนี้มาอำเภอนากลางมาเยี่ยมมายามครูบาอาจารย์วัดเก่าเคยอยู่เคยเศร้า บ้านโนนสาตำบล วังแดงอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูจะเล่นนี่นิดน้อย จึงจะได้เข้าไปช่วยงานพระเดชพระคุณหลวงปู่ สมคิดวัดหนองไผ่สวนจัดงาน บุญพระเวส สันดร ผ้าพันแพรข้าวเปียกน้ำพี่น้ำน้อง บุญพระเวสบุญกุ้มเขาใส่อันเดียวกันเลย ก็เลยคืนมาเยี่ยมมายามอาจารย์เพิ่น มองเคยอยู่เคยเศร้า10 กว่าปีขึ้นหลังก็เคยมาอยู่นี่ละ จูกันโดนก็จังได้มาทีหนึ่ง มาเยี่ยมมายามในวัดบ้านโนนสาวัดน้อยๆอาจารย์เราก็อยู่ผู้เดียวเรา ค่อยบวชน้ำกันพร้อมกันพุ่นละ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาน้ำกัน มาเยี่ยมมายามเพิ่น ว้ายหัวกับมาหอดนี่ละเมื่อย งานปฏิบัติธรรมเฮาก็ดีใจไม่ออกไม่ตนมันหลาย ปีนี้ ปีหน้าพอกันไม่อีก ผู้เพิ่นไปต่อพุ่นละกับวัดทัดโค้งหลวงพ่อสู้ ผู้เพิ่นไปต่อก็ได้เพิ่นกำลังดี อาตมาก็บ่ได้ไปต่อก็เลยได้มา บ้านโนนสาก่อน จะได้ใส่งานพระเดชพระคุณที่ได้มาเทศบุญพระเวส เทศพระเวสสันดรท่านนี้บ้านหนองไผ่สวน ก็เลยมาแล้วละเลยว่ามาเล่นน้ำอาจารย์เพิ่น เล่นน้ำอาจารย์เพิ่นสันเพญแล้วก็จังสิไป หาพระเดชพระคุณหลวงปู่สมคิดวัดหนองไผ่สวน อันนี้ก็ถือว่าบ้านน้อยๆบ้าน50 กว่าหลังคา วัดว่ากับเจ้าก็น้อยๆจะป๊อกไปดีๆเนี่ยศาลาก็ได้ดีอยู่ ศาลาที่บกกว้างบกขวางพอดี ประตูขวางประตูโค้งก็มี เพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อย ถือว่าน่าอยู่น่าอยู่น่าเศร้า วัดบ่น้อยบ่ใหญ่ มีโรงครัว มีศาลานั่งเล่นอันนี้ศาลาใหญ่ ศาลาสันเขาสันน้ำ กุฏิวิหารก็สองหลัง สองหลังท่านละไม่มีพระแต่ละวัดแต่ละวัดก็ได้อึดยากหลาย อันนี้เป็นสวนบักนาวเพิ่น สวนบักนาว จัดแล้วปลูกบักนาวไว้โอ้ย ก็ดีเพิ่มจะออกดอก ปลูกบักนาวบักสมไว้ อันรถอาตมาเด้อบ่แม่นรถอาจารย์บ่เด้อเด้ออาตมามา มากับนางลูซี่หมู่ยางตู้ต่อยน้ำกล แต่ว่าสันเพลแล้วก็จังที่เขาไป วัดหนองไผ่ศูนย์ หาพี่หาน้องหาญาติธรรมทั้งพุ่นละหลายคือกันละ งานบุญพระเวทก็ได้มาซอยเพิ่นสุปีเพิ่นก็เอิ้นมาซอย จะซอยเว้าก็ถือว่าเป็น สิริมงคล เขาได้ทำอยู่ไป เดินทางมาหอนพนักกลางเรียบร้อย หลังจากงาน ปฏิบัติธรรมสั่งป่าวัดปฏิบัติธรรมวัด ป่าสั่งพร้าวแล้ว ขึ้นมา มีกุฏิหลังหนึ่งอันนี้อีกหลังหนึ่งกุฏิสองหลัง บ้านบ่ใหญ่เด้ บ้านบ่ใหญ่บ้านน้อยๆหนึ่งบ้าน50กว่าหลังคา วัดกับวัดน้อยๆพอดีนะพอดีวัด ที่เกียรติมาก็มาอยู่มาเล่นพี่แล้ว แต่เสี้ยวไปนะมีโอกาสความก่อความหลังกันจังได้มาเยี่ยมมายามกันเนาะ เห็นหน้ากัน จังว่ายัง ไอ้พระนั้นก็ตายไปหลายองค์แล้ว ผู้พวกก็ตายไปแล้วเบิดแล้ว จากมือใดก็สิฮอดเฮาเจ้าข่อยนี่ละขึ้นอยู่กับการเวลา ที่สร้างให้เร็วอ่ะลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะรายงานตัว มาถึงที่เป้าหมายแล้ว